พูลวิลล่าเปิดใหม่ 4 ห้องนอน จ่ายจบที่ 7,900
สวัสดีค่ะ หนูนาค่ะ จากบริษัทหนูนาพูลวิลล่าแล้ววันนี้พามาชมพูลวิลล่าใหม่หลังใหญ่ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำใกล้หาดจอมเทียนเพียง 3 กิโลเท่านั้นค่ะ หลังนี้มีชื่อว่า Sunflower Pool Villa ค่ะ
บ้านใหม่หลังใหญ่พื้นที่กว้าง หลังนี้เขายกพื้นสูงทั้งบริเวณสระว่ายน้ำและรอบตัวบ้านทำให้บ้านดูโปร่งโล่งไม่อึดอัด โซนพื้นที่ริมสระน้ำหลังนี้คือกว้างมาก เดี๋ยวพาเข้าไปดูฟังก์ชันที่อยู่ภายในบ้านกันว่ามีอะไรบ้าง โซนห้องโถงเพดานสูงโปร่ง มุมนี้มีแอร์ให้ถึง 2 ตัวไม่ต้องกังวลว่าจะร้อนเลย มาเข้าพักแบบครอบครัวใหญ่ก็ไม่มีอึดอัด มุมพักผ่อนโซนร้องเพลงพร้อมโซฟาขนาดใหญ่ มี Smart TV และชุดลำโพงเครื่องเสียงไฟเทคที่สร้างความสุขได้ยาวๆตลอดทั้งคืน
ใหญ่
และถัดมาเป็นโซนของห้องครัว มีอุปกรณ์ครัวให้ครบ ซื้ออาหารเข้ามาทำได้เลย หลังนี้มีทั้งหมด 4 ห้องนอน เดี๋ยวพาไปชมห้องนอนแรกที่อยู่ริมสระว่ายน้ำ มุมนี้คือเปิดประตูสามารถไปนั่งชิลริมสระได้เลย
ห้องนี้เป็นเตียงเดี่ยวขนาด 5 ฟุต
มีห้องน้ำให้ในตัวและห้องนี้มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย และถัดมาในห้องใกล้ๆกันและนี่คือห้องนอนที่ 2 เป็นเตียงขนาด 5 ฟุต 2 เตียงนอนได้ 4 คน ทุกห้องจะมีผ้าเช็ดตัวครีมอาบน้ำและแชมพูไว้ให้ ภายในบ้านตกแต่งสไตล์มินิมอลโทนสีขาวสบายตา ซึ่งเหมาะมากกับการพาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อน มีห้องนอนอีก 2 ห้องอยู่บนชั้นลอย ห้องนอนที่ 3 เป็นเตียง 5 ฟุต และเตียง 2 ชั้นนอนได้ 4 คนมีห้องน้ำให้ในตัว ห้องที่ติดกันเป็นห้องนอนที่ 4 มีเตียงเดี่ยวและเตียง 2 ชั้น หลังนี้คือไม่ต้องกังวลเรื่องที่นอนเลยมีที่นอนให้เยอะนอนเตียงได้ถึง 14 คน
และราคาเข้าพักวันธรรมดาเริ่มต้นที่ 7,900 บาท สามารถเสิร์ฟคนได้อีก รับได้สูงสุดถึง 20 คนเลย
และนี่คือ private pool villa ที่อยู่ในโซนพัทยาห้วยใหญ่ ไม่ไกลจากหาดจอมเทียน เช็ควันว่างและทักมาจองล่วงหน้าไว้ได้เลย